สวัสดีครับ 472 วันสงครามยูเครนในความคิดของแอดมินคิดว่าเขื่อนโนวาคาคอฟกาพังทลายลงมานี่เป็นฝีมือของฝ่ายตรงข้ามยูเครนนะครับเพราะถ้าเราสังเกตเนี่ยเขื่อนพังพร้อมกับการโต้กลับของยูเครนถ้าเขื่อนไม่พังนะครับการโต้กลับของยูเครนจะเกิดขึ้นทั้งบาร์กมุตในโดเนตสซาปอริเซียแล้วก็เคอร์ซอนนะครับพอเขื่อนพังเนี่ยยูเครนโต้กลับทางเคอร์ซอนนี้ไม่ได้ซึ่งแอดมินคิดว่าทหารกองใหญ่ของยูเครนก็อยู่ที่เคอร์ซอนนี่แหละครับพอเป็นแบบนี้แล้วรัสเซียได้ประโยชน์จากตรงนี้ถือว่ารัสเซียเป็นการทิ้งไพ่ที่เตรียมไว้แล้วแน่นอนว่ารัสเซียไม่ได้มาคิดถึงอะไรชาวบ้านเรื่องนี้ไม่แปลกนะครับมันเป็นปกติของรัสเซียนี่อยู่แล้วเป็นนิสัยมาแต่โบราณเรื่องการเห็นแก่ตัวนะครับทำให้ยุโรปตะวันตกเนี่ยไม่ค่อยยอมรับรัสเซียนี่เท่าไหร่ไม่ว่ารัสเซียจะพยายามไปขออยู่กับยุโรปก็ตามจริงๆรัสเซียเลือกได้นะครับว่าจะอยู่เอเชียหรือว่าอยู่ยุโรปรัสเซียนี้เลือกยุโรปเพราะว่าต้องการค้าขายกับยุโรปแต่ว่าเอาเข้าจริงนะครับรัสเซียนี่เข้ากับยุโรปนี่ไม่ได้โดยเฉพาะความคิดวิธีคิดรัสเซียยังห่างจากตะวันตกเยอะโดยเฉพาะความคิดขั้นสูงและก็ความรับผิดชอบสงครามยูเครนนะครับทำให้เรารู้จักรัสเซียได้มากขึ้น 472 วันเกิดอะไรขึ้นบ้างปูตินบอกว่ายูเครนได้เริ่มการโต้กลับแล้วเป็นไปตามที่รัสเซียนี้คาดการไว้แต่ว่ายูเครนไม่ประสบความสำเร็จใดๆแน่นอนว่าปูตินก็รับฟังรายงานจากกองทัพรัสเซียนะครับกองทัพก็รายงานแต่สิ่งดีๆก็ไม่กล้ารายงานความจริงนี่มากนักแอดมินก็ยังสงสัยว่าสงครามยูเครนผ่านมา 472 วันปูตินได้รับข้อมูลจริงนี่มากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็เริ่มเห็นว่าผู้นำแวกเนอร์อย่างเยฟกินี พริโกซินพยายามบอกปูตินว่ามันไม่ใช่นะครับกองทัพรัสเซียกำลังจินตนาการที่จริงกองทัพรัสเซียเนี่ยกำลังพลาดพลั้งนั่นคือความสับสนของข้อมูลของรัสเซียคำพูดปูตินนะครับก็เหมือนคำพูดของคนแก่ๆคนหนึ่งที่เอาแต่ใจอยากฟังแต่เรื่องดีๆนะครับ กลาโหมของรัสเซียรายงานว่าสามารถต่อต้านการโจมตีของยูเครนนี้เอาไว้ได้ในซาปอริเซียสามารถทำลายรถถังของยูเครนไป13คันนะครับในซาปอริเซียแล้วก็8คันในโดเนตสตอนนี้มีการปะทะกันตึงเครียดมากในแนวหน้าด้านตะวันออกเมืองลีมันบาร์กมุตเอียบเดียบกาและก็มารินกานอกจากนี้ก็มีข่าวว่าเมืองทางตอนใต้ของรัสเซียก็ถูกโจมตีนี้ไปด้วยนะครับการต่อสู้ก็เริ่มเข้มข้นรัสเซียกำลังเร่งผลิตโดรนโดยได้รับความช่วยเหลือจากอิหร่านนะครับส่วนทางสหรัฐอเมริกาประกาศช่วยเหลือยูเครนเพิ่มอีก 2,100 ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ 72,240 ล้านบาทก็จะมีระบบป้องกันทางอากาศฮอคมีโดรนพูม่าจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์หลายคนยังไม่เข้าใจการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานะครับจะค่อยๆทยอยให้บางคนอาจจะมองว่าสหรัฐอเมริกานี่ช่วยไม่จริงช้าแล้วก็ให้น้อยแต่มันก็มีกฎเกณฑ์อยู่นะครับการช่วยเหลือจะเป็นแบบนี้ต่อไป จะไม่มีอาวุธหนักให้กับยูเครนก็เป็นไปตามสัญญาการคุ้มครองบางคนคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ต้องการให้สงครามจบแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับสหรัฐอเมริกานี้ต้องการให้จบด้วยการเจรจาด้วยสถานะของยูเครนมันช่วยได้ยากจริงๆยูเครนไม่ใช่ NATO ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตะวันตกมีแต่สัญญาบูดาเปสต์ที่สหรัฐอเมริกากับอังกฤษนี่เซ็นคุ้มครองไว้เท่านั้นนะครับและการช่วยยูเครนเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติจากสภาของสหรัฐอเมริกาซึ่งล็อบบี้ได้ยากมากต้องช่วยยูเครนแบบไม่ให้ชาวสหรัฐอเมริกานี่รู้สึกว่าสิ้นเปลืองและก็มีผลกับสหรัฐอเมริกามากจนเกินไปนะครับเพราะว่าในสภาของสหรัฐอเมริกามีไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับการช่วยยูเครนเพราะว่าไม่ได้มีกฎหมายนี้บังคับไว้ถ้าวันไหนสภาไม่เอาด้วยกับประธานาธิบดีมันก็จบเราจะเห็นว่าประธานาธิบดีโจไบเดนให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ไปพูดในสภาของสหรัฐอเมริกาก็เพื่อขอความเห็นใจเหตุผลคือประธานาธิบดีนี่สั่งสสและก็สวของสหรัฐอเมริกานี้ไม่ได้นะครับ ถ้ามีการลงมติมาเมื่อถูกกดดันจากประชาชนสหรัฐอเมริกาก็ไม่สามารถช่วยยูเครนต่อไปได้นะครับเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องจำใจถอนทหารจากเวียดนามเมื่อประชาชนนี้ประท้วงแล้วก็สภาลงมติให้ถอนกำลังมันมีมุมนี้อยู่เราต้องเข้าใจนะครับ ถ้ายูเครนเป็นชาติ NATO ที่มีกฎหมายบังคับไว้อันนั้นสหรัฐอเมริกานี่ใส่เต็มได้เลยสภาต้องสนับสนุนแต่ว่ายูเครนเนี่ยเป็นแค่การรับปากคุ้มครองไม่ใช่สนธิสัญญานะครับที่จะผูกมัดรัฐบาลของสหรัฐอเมริกามีหนำซ้ำยูเครนเนี่ยยังไปเซ็นข้อตกลงมินที่เปิดช่องให้รัสเซียทำประชามติได้เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือยูเครนจึงอยู่บนความระมัดระวังของสหรัฐอเมริกาที่ต้องประคองหลายสถานการณ์ในคราวเดียวตัวแปรในประเทศสหรัฐอเมริกาก็สำคัญนะครับยิ่งจะมีการเลือกตั้งไบเดนต้องระวังคะแนนเสียงด้วยเพราะถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาโดนรื้อนโยบายช่วยเหลือยูเครนแน่และก็ต้องยอมรับว่าคนสหรัฐอเมริกาไม่ได้อินกับสงครามยูเครนนะครับมองว่าไม่มีประโยชน์นั่นคือเรื่องราวอีกมุมของการช่วยเหลือยูเครนโจไบเดนพยายามช่วยยูเครนโดยการเสนอการช่วยเหลือให้ผ่านให้สภานี้รับรองไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มันคาไว้นะครับต่อให้ไบเดนไม่อยู่แล้วคนใหม่เข้ามาก็ต้องช่วยเหลือยูเครนตามที่อนุมัติไว้ล่วงหน้า และเอาตรงๆนะครับทรัมป์มีโอกาสกลับมาถ้าไม่โดนข้อหาอุกฉกรรจ์นี้ซะก่อนและต่อให้ไม่เป็นทรัมป์แต่ว่าเป็นคนของริพับลิกันพรรคตรงข้ามกับโจไบเดนมันก็เป็นเรื่องแล้วไบเดนอยากให้สงครามยูเครนนี้จบในยุคของไบเดนด้วยการเจรจาโดยที่ยูเครนนี้ไม่เสียเปรียบแต่ถ้าพ้นยุคของไบเดนมันก็ไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแอดมินคิดว่าตอนนี้ปูตินเนี่ยคงรอโดนัลด์ทรัมป์อยู่นอกจากสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษที่ส่งอาวุธช่วยเหลือยูเครนแล้วประเทศอื่นในยุโรปก็ช่วยแต่ว่าช่วยในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามของ NATO ถามว่าช่วยเพราะอะไร คำตอบคืออยากช่วยเห็นใจยูเครนนะครับและการที่สหรัฐอเมริกาให้ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยไปพูดในการประชุม G7 ก็ต้องการความช่วยเหลือและก็ความเห็นใจเพราะว่าสนธิสัญญาอะไรยูเครนนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีความร่วมมือกับใครอยู่แบบเถื่อนๆภายใต้รัสเซียมาตลอดและนั่นก็คือเรื่องราวนะครับความยุ่งยากในการช่วยเหลือยูเครน เราอาจจะมองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังต้องการให้โลกล้อมรัสเซียด้วยการช่วยยูเครนต้านจนรัสเซียนี่อ่อนแอลงไปนั่นเป็นทางเลือกนะครับเพราะการจะแตกหักกับรัสเซียมันทำไม่ได้เหตุผลนี้แอดมินอธิบายไปแล้วเป็นเรื่องสมาชิกถาวรของ UN นะครับส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 10 มิถุนายน 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปประมาณ 214,660 นายเพิ่มขึ้น 890 นายในวันนี้นะครับรถถัง 3,909 เพิ่มขึ้น 8 ยานเกราะ 7,607 เพิ่มขึ้น 7 ปืนใหญ่ 3,717 เพิ่มขึ้น 15 จรวด 600 เพิ่มขึ้น 1 ระบบป้องกัน 362 เพิ่มขึ้น 3 เครื่องบิน 314 เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ 299 เท่าเดิมโดรน 3,263 เพิ่มขึ้น 16 ขีปนาวุธ 1,176 เพิ่มขึ้น 5 เรือรบ 18 นะครับพาหนะ 6,428 เพิ่มขึ้น 18 แล้วก็อุปกรณ์ 507 เพิ่มขึ้น 5 นะครับ เอาจริงตอนนี้รัสเซียก็พยายามดิ้นรนนี้แบบเต็มที่เพื่อยื้อสงครามนี้ออกไปด้วยความจำใจเพราะไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้ในตอนแรกและตอนนี้รัสเซียไม่ได้เปรียบและก็ต้องยอมรับว่าความหวังของรัสเซียคือโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าทรัมป์ชัดเจนว่าจะมาเจรจากับรัสเซียนะครับตอนนี้รัสเซียต้องยื้อไว้ลุ้นให้ทรัมป์นี่กลับมาส่วนยูเครนต้องถือโอกาสในช่วงนี้แล้วครับเอาคืนแผ่นดินให้ได้มากสุดเพราะยังมีคนสนับสนุนอยู่และนั่นคือสงครามยูเครนอีกแง่มุมที่เรานี่ควรเข้าใจนะครับไม่ใช่มาดีใจกับรัสเซียที่จัดการรถถังเลปเพิร์ด 2ได้รัสเซียเก่ง T-90 นี้โดนทุบเป็นซากมาแล้วกี่คันแล้วครับยูเครนไม่เห็นมาพูดมากมายตอนนี้ยูเครนรอ T-14 อมตะอยู่รู้ยังล่ะครับ